อีกหนึ่งหนุ่มหล่อครับคุณมิกค์ทองระย้านั่นเองนะครับเป็นพระเอกสุดหล่อของพวกเรานะครับล่าสุดนี่วันเกิดที่ผ่านมาคุณแม่นี่ทวงถามเมื่อไหร่จะมีสะใภ้ให้แม่ล่ะ
เมื่อกี้อ่านข่าวแดนกับแพตตี้จะมีน้องการนี้บริหารสะใภ้ให้แม่แต่ค่ะ หลายๆคนบอกเลยว่าจับตามองคนคนนี้นะมิกค์ทองระย้าเพราะว่าทุกอย่างครบแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของชื่อเสียงเงินทองทุกอย่างครบหมดพร้อมถึงอายุด้วยสะใภ้แม่น่ะเมื่อไหร่มาไปเจอน้องมิกถามเลยเพราะว่าหลายๆคนสงสัยเรื่องราวของนี่แหละค่ะมิกค์เมาท์เท่นเนี่ยบ้านหลังเนี้ยอาณาจักรเนี้ย4
ครับ
ไร่จะไม่พร้อมจะมีครอบครัวเลยเหรอถามมิกค์ทองระย้าเชิญครับ
เชิญครับคุณมิกครับ
โอ้ตอนนี้กำลังสนุกเลยครับตั้งใจครับตั้งใจครับทำหลายอย่างเลยครับเพราะว่าเราก็ตั้งใจว่ามันจะเป็นแบบ อนาคตจะเป็นคาเฟ่จะเป็นอะไรที่เราแบบจะเปิดขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะมีบ้านของเราด้วยที่นั่นเราก็เลยแบบค่อนข้างที่จะไปบ่อยแล้วก็กำลังสนุกครับทั้งหมดมัน4 ไร่ครับ
ที่นี่จะเป็นเรือนหอเราในอนาคตด้วยครับ
เฮ้ยยังไม่รู้เลยฮะ
แต่งงานที่นี่เลยไหมแต่งงานที่นี่เลยไหมโรแมนติกนะ
เพราะว่ามันเป็นที่ที่เราแบบสร้าง
เนาะ feel ดีอยู่นะครับเป็น สนามหญ้าสวยๆอากาศดีๆตอนนี้ ยังว่างเลยครับผมหัวใจยังว่างเลยก็เป็นคนที่คุยกันแล้วแบบเข้าใจสบายๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคงต้องเป็นคนที่แบบ โอเคชอบต้นไม้บ้างแล้วแหละชอบธรรมชาติชอบไปแต่ว่าไม่ต้องถึงขนาดไปช่วยขุดดินอะไรเงี้ยนะ <laughs> ไม่ต้องไม่แต่ ผมก็ ค่อนข้างเป็นคนเตาะเก่งนะ แม่ก็ผมว่าเริ่มนิดนึงแล้วแหละ <laughs> เริ่มนิดนึงแล้วแหละฮะแต่ว่าเราก็บอกไว้แล้วว่าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆผมเคยแซวไงครับวันตอน วันเกิดเขาหรืออะไรเนี่ยแหละครับว่าแบบอยากมีหลานหรือยังผมแกล้งไงเขาก็แบบว่า ก็อยากแล้วนะบอกอุ้ยงานเข้าแล้ว บอกแกล้งเฉยๆนะ
พี่เชื่อเสมอว่าน้องมิกเนี่ยเขาวางแผนชีวิตของเขาบั้นปลายตัวเองเมื่ออายุมากขึ้นไว้ดีมากๆไม่แน่นะ4
ครับ
ไร่ที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นคาเฟ่แค่ไร่หนึ่ง
อีก3ไร่ล่ะ
เรือนหอ
ว้าว
ผู้หญิงคนนั้นแหละ
ใครจะไปรู้รอติดตามนะคร
ครัั
บ
บ